ขอบคุณที่แต่งงานกับฉัน ลียายาย ฉันชื่อเคียงทัดทึก
17。
นึกถึงรักแรกของตัวเองแต่ต้องการแต่งงานกับฉัน ฉันไม่ต้องการแต่งงานแล้ว ยินดีต้อนรับเจ้าบ่าวเข้ามา คนนี้เป็นใคร ทำไมคุณแต่งตัวแบบนั้นไปงานเลี้ยง ไม่รู้ ทำไมงานแต่งงานของคนอื่นถึงมีความสุขมาก เจ้าสาวแสนสวยตกลงแต่งงานกับคุณโมคาหรือเปล่า ฉัน เฮินเฮิน ไปตามฉัน ไป ฉันได้ยินมาว่าผู้ชายคนนี้เป็นรักแรกของเจ้าสาว รักแรก เจ้าบ่าวเสียหน้าแน่ ถูกต้อง ถ้าฉันนะ สายหน้าจะตาย คนที่โดนทิ้งเหมือนกัน เธอไม่ได้แต่งงานคุณ ฉันจะแต่งกับเธอ ที่รัก ฉันรักคุณ10 ปีแล้ว ฉันคิดว่าเราคงคิดถึงกัน แต่จู่ๆพระเจ้าก็ให้โอกาสฉันอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นไม่เคารพคุณ ฉันอยากแต่งงานกับคุณ เราแต่งงานกันนะ ตอบสิ ฉันกำลังช่วยให้คุณไม่เสียหน้าอยู่ เห็นไหมเขาตกลงแล้ว งานแต่งงานดำเนินไปตามปกติ เปิดเพลงเต้นต่อไป นี่คือค่าแรงการแสดงของคุณ แต่เพราะเขาต้องการหลีกเลี่ยงการแต่งงาน เขาจึงออกแบบฉากที่ถูกทิ้ง ผลลัพธ์ที่ได้ถูกทำลายโดยผู้หญิงคนนี้จากที่ไหนมาไม่รู้ ฉันพบว่าเธอน่าสนใจมาก 15205 15205 ดื่มเลย ของขวัญและเงินแสดงความยินดีอยู่ที่นี่ คุณก็เอาไปเถอะ ปาเตก ฟิลิปไม่รู้ ดูกติ ฮะ แค่ได้ยินก็รู้ของไม่ดี วันนี้ฉันทำบุญใหญ่ให้คุณ ดังนั้นฉันรับเงิน10,000ของคุณนะ เฮ้ วิ่งไปไหน เราเป็นสามีภรรยากันแล้ว ธนาคารเร่งฉันอีกครั้งเรื่องกู้เงิน งานแต่งงานดูหรูหรามาก คือต้องกู้เงินจัด เอาเถอะ ฉันช่วยคุณละกัน โอเค วันนี้เป็นวันศุกร์ของฉัน ให้ธนาคารกู้200 ล้านก่อน การแต่งงานของฉันยกเลิก ญาติหลายคนเดินทางมาเปล่าประโยชน์ ลูกต้องขอโทษให้ดีนะ ไม่ต้องกังวล กล่องของขวัญแคนเพื่อขอโทษ ฉันได้เตรียมไว้แล้ว นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดในสตรีมสดของฉัน คนหนุ่มสาวชอบมาก เคียงทัดทึก อย่าไป ในระหว่างงานแต่งงานฉันพลาดคำเพียงชั่วคราว คนเดียวที่ฉันรักคือคุณ ได้แล้ว ความรักที่ถือตัวตัวเองถูกต้อง ฉันรู้สึกคลื่นไส้มาก ไปให้พ้น บอกความจริงให้เธอรู้ คุณดูเหมือนเธอ ฉันจึงตกลงแต่งงานกับคุณ นี่คือพรของคุณนะ พรนี้คุณต้องการมอบให้ใครก็ตามที่คุณต้องการ ฉันไม่ต้องการมัน ผมเป็นผู้ชายมีเงินเดือนหมื่นนะ ไม่แต่งกับฉัน คุณแค่แต่งงานได้กับชายยากจนเท่านั้น คลอดลูกก็จน ไม่เชื่อรอดูกันได้เลย นี่ไม่ใช่โมคะเหรอ ประธานโอไม่รู้ว่าฉันมีเกียรติที่จะทำความรู้จักกับท่านไหม สวัสดีท่านผู้หญิง คุณผู้หญิง กลับบ้านกับฉัน